ธรรมบทภาค 6 พุทธวรรควรรณนาเรื่อง ปุโรหิตชื่ออัคคิทัตข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ประทับนั่งบนกองทรายทรงปรารภปุโรหิต ของพระเจ้าโกศลชื่ออัคคิทัตตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าพหุงเวสรนังยันติเป็นต้น อัคคิทัตได้เป็นปุโรหิตถึง2รัชกาล ดังได้สดับมาอัคคิทัตนั้นได้เป็นปุโรหิตของพระเจ้ามหาโกศลครั้งเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้วพระราชาทรงพระนามว่าปเสนทิโกศลทรงดำริว่าผู้นี้เป็นปุโรหิตของพระชนกของเราจึงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งนั้นนั่นแหละ ด้วยความเคารพในเวลาเขามาสู่ที่บำรุงของพระองค์ทรงทำการเสด็จลุกรับสั่งให้พระราชทานอาสนะเสมอกันด้วยพระราชดำรัสว่าอาจารย์จะนั่งบนอาสนะนี้ อัคคิทัตออกบวชนอกพระพุทธศาสนา อัคคิทัตนั้นคิดว่าพระราชานี้ทรงทำความเคารพในเราอย่างเหลือเกินแต่เราก็ไม่อาจเอาใจพระราชาทั้งหลายได้ตลอดกาลเป็นนิจเทียว อันหนึ่งพระราชาก็เยาว์วัยยังหนุ่มน้อยชื่อว่าความเป็นพระราชากับด้วยคนผู้มีวัยเสมอกันนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดสุขส่วนเราเป็นคนแก่เราควรบวช เขากราบทูลให้พระราชาพระราชทานพระบรมราชานุญาตการบรรพชาแล้วให้คนตีกลองเที่ยวไปในพระนครแล้วสละทรัพย์ของตนทั้งหมดในมุขคือทานโดย7 วันแล้วบวชเป็นนักบวชภายนอก บุรุษ10,000อาศัยอัคคิทัตนั้นบวชตามแล้วอัคคิทัตนั้นพร้อมด้วยนักบวชเหล่านั้นสำเร็จการอยู่ในระหว่างแคว้นอังคะแคว้นมคธและแคว้นกุรุต่อกันให้โอวาทนี้ว่าพ่อทั้งหลายบรรดาเธอทั้งหลายผู้ใดมีกามวิตกเป็นต้นเกิดขึ้นผู้นั้นจงขนหม้อทรายหม้อหนึ่งๆจากแม่น้ำมาเกลี่ยลงณที่นี้ พวกนักบวชเหล่านั้นรับว่าดีละ ในเวลากามวิตกเป็นต้นเกิดขึ้นแล้วก็ทำอย่างนั้น โดยสมัยอื่นอีกได้มีกองทรายใหญ่แล้วนาคราชชื่ออหิชตะหวงแหนกองทรายใหญ่นั้นชาวอังคะมคธและชาวแคว้นกุรุนำเครื่องราชสักการะมาเป็นอันมากไปถวายทานแก่พวกนักบวชเหล่านั้นทุกๆเดือน อัคคิทัตสอนประชาชนให้ถึงสรณะ ครั้งนั้นอัคคิทัตได้ให้โอวาทแก่ชนเหล่านั้นดังนี้ว่าพวกท่านจงถึงภูเขาเป็นสรณะ จงถึงป่าเป็นสรณะจงถึงอารามเป็นสรณะจงถึงต้นไม้เป็นสรณะพวกท่านจะพ้นทุกข์ทั้งสิ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ กล่าวสอนแม้ซึ่งอันเตวาสิกของตนด้วยโอวาทนี้เหมือนกัน พระมหาโมคคัลลานะไปทรมานอัคคิทัต ฝ่ายพระโพธิสัตว์เสด็จออกมหาภิเนษกรมทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้วในสมัยนั้นทรงอาศัยกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในพระเชตวันในเวลาจวนรุ่งทรงตรวจดูสัตวโลกทรงเห็นอัคคิทัตพราหมณ์พร้อมด้วยเหล่าอันเตวาสิกผู้เข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์แล้วทรงทราบว่าชนเหล่านี้แม้ทั้งหมดเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ ในตอนเย็นตรัสกับพระมหาโมคคัลลานะว่าโมคคัลลานะเธอเห็นอัคคิทัตพราหมณ์ผู้ยังมหาชนให้แล่นไปโดยทางไม่ใช่ท่าไหม เธอจงไปให้โอวาทแก่มหาชนเหล่านั้น พระเถระข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนเหล่านั้นเป็นอันมากข้าพระองค์ผู้เดียวพึงข่มขี่ไม่ได้ ถ้าแม้พระองค์จักเสด็จมาไซ ชนเหล่านั้นจักเป็นอันพึงข่มขี่ได้ พระศาสดาโมคคัลลานะแม้เราก็จักมาเธอจงล่วงหน้าไปก่อน พระเถระกำลังเดินไปเที่ยวพลางคิดว่าชนเหล่านั้นทั้งมีกำลังทั้งมีมากถ้าเราจะพูดอะไรอะไร ในที่ประชุมของชนทั้งปวงไซ ชนแม้ทั้งหมดพึงลุกขึ้นโดยความเป็นพวกพวกกัน ยังฝนมีเม็ดหยาบให้ตกลงแล้วด้วยอานุภาพของตนชนเหล่านั้นเมื่อฝนมีเม็ดหยาบตกอยู่ต่างก็ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วไปยังบรรณศาลาของตนของตน พระเถระยืนอยู่ที่ประตูบรรณศาลาของอัคคิทัตกล่าวว่าอัคคิทัต เขาได้ยินเสียงของพระเถระแล้วกล่าวว่านั่นเป็นใคร เพราะความเป็นผู้กระด้างเพราะมานะว่าในโลกนี้ ใครใครชื่อว่าบุรุษสามารถเรียกเราโดยออกชื่อไม่มี ใครหนอแลเรียกเราโดยออกชื่อ พระเถระข้าพเจ้าพราหมณ์อัคคิทัตท่านพูดอะไร พระเถระขอท่านจงบอกสถานที่อยู่ในที่นี้แก่ข้าพเจ้าทั้งสิ้นคืนหนึ่งในวันนี้อัคคิทัตสถานที่พักอยู่ในที่นี้ไม่มีบรรณศาลาหลังหนึ่งก็สำหรับคนหนึ่งเท่านั้น พระเถระอัคคิทัตธรรมดาพวกมนุษย์ย่อมไปสู่สำนักของพวกมนุษย์พวกโค ก็ไปสู่สำนักของพวกโค พวกบรรพชิตก็ไปสู่สำนักของพวกบรรพชิตท่านอย่าทำอย่างนั้น ขอจงให้ที่พักแก่ข้าพเจ้า อัคคิทัตก็ท่านเป็นบรรพชิตหรือ พระเถระ เออ ข้าพเจ้าเป็นบรรพชิตอัคคิทัตถ้าท่านเป็นบรรพชิตไซสิ่งของคือสาแหรกบริขารแห่งบรรพชิตของท่านอยู่ไหน พระเถระบริขารของข้าพเจ้ามีอยู่ข้าพเจ้าคิดเห็นว่าการถือบริขารนั้นเป็นแผนกเที่ยวไปลำบากดังนี้แล้วจึงถือบริขารนั้นไว้โดยภายในนั่นแหละเที่ยวไปพราหมณ์ พราหมณ์นั้นโกรธพระเถระว่าท่านจักถือบริขารนั้นเที่ยวไปหรือ ลำดับนั้นพระเถระจึงพูดกับเขาว่าจงหลีกไปอัคคิทัตท่านอย่าโกรธข้าพเจ้าจงบอกสถานที่พักอยู่แก่ข้าพเจ้า อัคคิทัตสถานที่พักอยู่ในที่นี้ไม่มีพระเถระก็ใครอยู่บนกองทรายนั่น อัคคิทัตนาคราชตัวหนึ่ง พระเถระท่านจงให้ที่นั้นแก่ข้าพเจ้า อัคคิทัตข้าพเจ้าไม่อาจให้ได้ กรรมของนาคราชนั้นร้ายกาจ พระเถระช่างเถอะขอท่านจงให้แก่เราเถิด อัคคิทัตถ้าเช่นนั้น ท่านจงรู้เองเถิด พระเถระผจญกับนาคราช พระเถระผินหน้าตรงกองทรายไปแล้วนาคราชเห็นพระเถระนั้นมาจึงดำริว่าพระสมณะนี้มาข้างนี้เห็นจะไม่ทราบความที่เรามีอยู่ เราจะบังหวนควันให้สมณะนั้นตาย บังหวนควันแล้ว พระเถระคิดว่านาคราชนี้เห็นจะเข้าใจว่าเราเท่านั้นอาจบังหวนควันได้ พวกอื่นย่อมไม่อาจ ดังนี้แล้วบังหวนควันแม้เอง ควันทั้งหลายพุ่งออกจากสรีระของนาคราชและพระเถระแม้ทั้งสองฝ่ายไต่ขึ้นจนถึงพรหมโลกควันทั้งสองฝ่ายไม่เบียดเบียนพระเถระเบียดเบียนแต่นาคราชฝ่ายเดียวนาคราชไม่อาจอดทนกำลังแห่งควันได้จึงโพลงเป็นไฟ ฝ่ายพระเถระเข้าสมาบัติมีเตโชธาตุเป็นอารมณ์แล้วโพลงเป็นไฟ พร้อมกับนาคราชนั้น เหมือนกัน เปลวไฟพุ่งขึ้นไปจนถึงพรหมโลกเปลวไฟแม้ทั้งสองฝ่ายไม่เบียดเบียนพระเถระเบียดเบียนแต่นาคราชฝ่ายเดียว นาคราชแพ้ พระเถระ ลำดับนั้นสรีระทั้งสิ้นของนาคราชนั้นได้เป็นราวกับถูกคบเพลิงทั้งหลายหล่นทั่วแล้วหมู่ฤาษีแลดูแล้วคิดว่านาคราชเผาสมณะสมณะคนดีหนอไม่เชื่อฟังคำของพวกเราจึงฉิบหายแล้ว พระเถระทรมานนาคราชทำให้หมดพยศแล้วนั่งบนกองทรายนาคราชเอาขนดรวบกองทรายแผ่พังพานประมาณเท่าห้องโถงแห่งเรือนยอดกั้นอยู่แล้วเบื้องบนแห่งพระเถระหมู่ฤาษีไปยังสำนักของพระเถระแต่เช้าตรู่ได้คิดว่าพวกเราจะรู้ความที่สมณะตายแล้วหรือยังไม่ตาย เห็นท่านนั่งอยู่บนกองทรายแล้วประคองอัญชลีชมเชยอยู่กล่าวว่าสมณะนาคราชไม่เบียดเบียนท่านแลหรือ พระเถระท่านทั้งหลายไม่เห็นนาคราชแผ่พังพานดำรงอยู่เบื้องบนแห่งเราหรือ ฤาษีเหล่านั้นพูดกันว่าน่าอัศจรรย์เนาะท่านผู้เจริญอานุภาพแห่งสมณะชื่อเห็นปานนี้พระสมณะนี้ทรมานนาคราชได้แล้วได้ยืนล้อมพระเถระอยู่แล้ว ในขณะนั้นพระศาสดาเสด็จมาแล้วพระเถระเห็นพระศาสดาแล้วลุกขึ้นถวายบังคมลำดับนั้นฤาษีทั้งหลายพูดกับพระเถระนั้นว่าสมณะนี้เป็นใหญ่แม้กว่าท่านหรือ พระเถระพระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระศาสดาข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ พวกฤาษีชมเชยพระศาสดา พระศาสดาประทับนั่งบนยอดกองทรายแล้วหมู่ฤาษีประกองอัญชลีชมเชยพระศาสดาว่าอานุภาพของพระสาวกยังถึงเพียงนี้ส่วนอานุภาพของพระศาสดานี้จะเป็นเช่นไร พระศาสดาตรัสเรียกอคิทัตมาแล้วตรัสว่าอคิทัต ท่านเมื่อให้โอวาทแก่สาวกและอุปถากทั้งหลายของท่าน ย่อมกล่าวว่าอย่างไรให้อคิทัตข้าพระองค์ให้โอวาทแก่สาวกและอุปถากทั้งหลายเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายจงถึงภูเขานั้นว่าเป็นที่พึ่งจงถึงป่าอารามจงถึงต้นไม้ว่าเป็นที่พึ่งด้วยว่าบุคคลถึงวัตถุทั้งหลายมีภูเขาเป็นต้นนั้นว่าเป็นที่พึ่งแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ สรณะที่เกษมและไม่เกษม พระศาสดาตรัสว่าอคิทัตบุคคลถึงวัตถุทั้งหลายมีภูเขาเป็นต้นนั้นว่าเป็นที่พึ่งแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ได้เลย ส่วนบุคคลถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งย่อมพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นได้ดังนี้แล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า มนุษย์เป็นอันมากถูกภัยคุกคามแล้วย่อมถึงภูเขาป่าอารามและรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งสรณะนั่นแลไม่เกษมสรณะนั่นไม่อุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั่นย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่คือ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์ และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งยังสัตว์ให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ด้วยปัญญาชอบ สรณะนั่นแหละ ของบุคคลนั้นเกษม สรณะนั่นอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั่น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพหุงได้แก่พหูแปลว่ามาก บทว่าปัปพะตานิเป็นต้น ความว่ามนุษย์เหล่านั้นเหล่านั้นเห็นภัยนั้นๆคุกคามแล้ว อยากพ้นจากภัยหรือปรารถนาลาภทั้งหลายมีการได้บุตรเป็นต้น ย่อมถึงภูเขาทั้งหลายมีภูเขาชื่ออิสิคิลิเวปุละและเวภาละเป็นต้น ป่าทั้งหลายมีป่ามหาวันและป่าโคสิงคะสารวันเป็นต้น อารามทั้งหลายมีเวรุวันและศิวกัมพวันเป็นต้น และรุกขเจดีย์ทั้งหลายมีอุเทนเจดีย์และโคตมะเจดีย์เป็นต้น ในที่นั้นๆว่าเป็นที่พึ่ง สองบทว่าเนตังสรณังความว่าก็สรณะแม้ทั้งหมดนั้นไม่เกษมไม่อุดม โดยว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นต้นเป็นธรรมดา แม้ผู้หนึ่งอาศัยสรณะนั้นย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีชาติเป็นต้นได้ คำว่าโยจะเป็นต้นนี้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสรณะอันไม่เกษมไม่อุดมแล้ว ปรารภไว้เพื่อจะทรงแสดงสรณะอันเกษมอันอุดม เนื้อความแห่งคำว่าโยจะเป็นต้นนั้นดังต่อไปนี้ ส่วนบุคคลใดเป็นฆราวาสก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตาม อาศัยกรรมฐานคือการตามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นว่า แม้เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยสามารถแห่งความเป็นวัตถุอันประเสริฐ การถึงสรณะนั้นของบุคคลแม้นั้นยังกำเริบยังหวั่นไหวด้วยจิตทั้งหลายมีการไหว้อันเดียรถีเป็นต้น แต่พระผู้มีพระภาคเพื่อจะทรงแสดงความที่การถึงสรณะนั้นไม่หวั่นไหว เมื่อจะทรงประกาศสรณะอันมาแล้วโดยมรรคนั่นแหละ จึงตรัสว่าย่อมเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาชอบ ด้วยว่าบุคคลใดถึงรัตนะทั้งหลายมีพระพุทธรัตนะเป็นต้นนั่นว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยสามารถแห่งการเห็นสัจจะเหล่านั้นสรณะนั้นของบุคคลนั้นเกษมและอุดม และบุคคลนั้นอาศัยสรณะนั่นย่อมพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะแม้ทั้งสิ้นได้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าเอตังโขสรณังเขมังเป็นต้น ในการจบเทศนาฤาษีเหล่านั้นแม้ทั้งหมดบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายแล้วถวายบังคมพระศาสดาทูลขอบรรพชิตแล้วพระศาสดาทรงเหยียดพระหัตถ์ออกจากกลีบจีวรตรัสว่าท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิดจงประพฤติพรหมจรรย์ ชาวเมืองเข้าใจว่าอัคคิทัตใหญ่กว่าพระศาสดาในขณะนั้นนั่นเองฤาษีเหล่านั้นได้เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบริขาร8ดุจพระเถระมีพรรษาตั้งร้อยก็วันนั้นได้เป็นวันที่ชาวแคว้นอังคะและแคว้นมคธและแคว้นกุรุแม้ทั้งปวงถือเครื่องสักการะมาชนเหล่านั้นถือเครื่องสักการะมาแล้วเห็นฤาษีเหล่านั้นแม้ทั้งหมดบวชแล้วคิดว่าอัคคิทัตพราหมณ์ ของพวกเราเป็นใหญ่ หรือพระสมณะโคดมเป็นใหญ่หนอ ได้สำคัญว่าอัคคิทัตเป็นใหญ่แน่เพราะเหตุที่พระสมณะโคดม มาหา ท่านอัคคิทัตตัดความสงสัยของชาวเมือง พระศาสดาทรงแลดูอัธยาศัยของชนเหล่านั้นแล้วตรัสว่าอัคคิทัตเธอจงตัดความสงสัยของบริษัท พระอัคคิทัตนั้นกราบทูลว่าแม้ข้าพระองค์ก็หวังเหตุมีประมาณเพียงนั้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วเหาะขึ้นไปสู่เวหาด้วยกำลังฤทธิ์แล้วลงมาถวายบังคมพระศาสดาบ่อยๆถึง7 ครั้ง แล้วกล่าวประกาศความที่ตนเป็นสาวกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเป็นพระศาสดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นสาวกดังนี้แล เรื่องปุโรหิตชื่ออัคคิทัตจบ